สวัสดี เราชื่อบีม ส่วนเนี่ยเพื่อนเราเบนซ์แล้วเนี่ยเหรอ เข็ม ส่วนคนที่อยู่ข้างล่างเนี้ยชื่อน้ำตาล และอีกคนน่ะเหรอ ก็น้ำเหนือไง วันนี้พวกเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับท่าเบรนยิมที่ช่วยในการฝึกสมองของเรา ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปชมกันเลย
ต่อไปจะเป็นการสอนท่านะคะ ท่าแรกให้ยกมือขวาขึ้นและหมุนออกจากตัวค่ะ
ท่าที่สองนะคะ ยกมือซ้ายขึ้นแล้วหมุนเข้าหาตัวค่ะ
แล้วจากนั้นน่ะให้ชูขึ้นมาสองมือพร้อมกัน แล้วก็หมุนเลยค่ะ
แล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลา